สวัสดี FC ทุกท่านครับ จากคลิปที่แล้วได้ทำการประกอบชุดบนไปนะครับ ทั้งเสื้อลูกฝาสูบอะไรต่างๆครับ แต่ยังไม่ได้ทำการใส่โซ่ใส่เฟืองแคมครับ ในคลิปนี้ก็มาลุยกันต่อนะครับ อันดับแรกก็ต้อง ไปดู mark นะครับเพื่อนๆ mark ที่จานไฟอ่ะอย่าลืมนะครับ mark ที่จานไฟที่ตรงขีดนั่นน่ะ ตรงนี้ ถ้าเราถอดฝาจานไฟมามันจะมี mark อยู่นะครับ mark จุดนี้ที่เป็นขีดๆเห็นไหม mark ขีดๆตรงเนี้ย หมุนให้มันตรงกับติ่งตรงแข้งเครื่องนะครับ ถ้ามันตรงกันแบบเนี้ยก็แสดงว่าลูกสูบของเราอ่ะจะอยู่ถึงจุดสูงสุดแล้วนะครับ แบบนี้ก็สามารถคล้องโซ่ใส่โซ่ใส่เฟืองแคมได้เลยนะครับ ก่อนที่จะคล้องโซ่นะครับ แคมชาร์ปต้องมีอิสระแบบนี้นะเอานิ้วหมุนเล่นได้แบบนี้นะ ถ้าหากมันฝืดไปเพื่อนๆก็ต้อง ใส่เฟืองแคมเข้าไปใหม่นะครับ แล้วก็ยิงน็อตแล้วก็หมุนแคมนะครับ หรือว่าถ้าใครจะหมุนสดๆแบบนี้ก็ได้นะครับ ถ้าใส่เฟืองแคมมันจะหมุนง่ายครับ หมุนยังไงก็ได้ให้มันอยู่จังหวะอิสระแบบเนี้ย แล้วก็ เก็บเอาเฟืองแคมมาก่อนครับเอามาทาบดูนะครับว่า มันจะอยู่ในลักษณะนี้เห็นไหม รูทั้งสองรูอ่ะบนล่างจะอยู่แบบนี้แนวนี้ แล้วก็ตรงติ่งที่เฟืองแคมครับจะมีติ่งเข้าล็อกกับพอดีกับล็อกแคมนะครับ มันจะเข้าล็อกกันพอดีเป๊ะเลยมันอยู่ในลักษณะนี้ถ้าเราคล้องโซ่เสร็จแล้วอ่ะ เราต้องได้ลักษณะนี้แล้วก็ mark แกนไฟต้องตรงอยู่ตลอดเวลานะครับ ต้องไปถอดชุดกระบอกข้างล่างออกนะครับเนี่ยถอดออกหมดเลยให้โซ่มันยานนะครับ ถ้าโซ่ไม่ยานนะคุณจะทำไม่ได้นะ หลังจากที่ mark แกนไฟตรงแล้วครับ mark แกนไฟตรงก็หมายความว่าลูกสูบขึ้นสุดนะครับ mark แกนไฟตรงแสดงว่าก็หมายความว่าลูกสูบจะขึ้นสูงสุดครับ จากนั้นผมก็จะคล้องโซ่นะครับ ผมก็จะใส่โซ่นะครับ พยายามใส่นะครับให้ตรงนะครับ แบบนี้ แล้วสังเกตนะครับ ไม่ได้นะครับ ไม่ตรงนะครับ เยื้องกันนะครับ ต้องถอดโซ่ออกใหม่ ต้องถอดเฟืองออกใหม่นะครับ ไม่ได้ถอดออกก่อน มันเยื้องกันไม่ได้เลยเยอะเลย ต้องคล้องใหม่ คล้องยังไงก็ได้ให้รู้สึกว่า ตรงนี้มันชี้ไปข้างหน้านะครับ จากนั้นก็มาขยับแคมข้างในนะครับ ให้ตรงกัน ค่อยไปขยับแคมข้างในเองนะครับ แบบนี้ ค่อยๆไปขยับแคมข้างในเนี่ยเอาหาอะไรแย่เข้าไปในรูเนี่ยแล้วก็หมุนแคมให้มันตรงจากนั้น รู้สึกว่าจะตรงแล้วนะเนี่ยตรงนี้ผมใส่ ทั้งขีดบนขีดล่างนะครับ ทั้งขีดบนขีดล่างรู้สึกว่าจะตรงกับฝาสูบนะ รู้สึกว่าขีดบนขีดล่าง ขีดที่แคมนะครับ ได้เท่ากับขอบฝาสูบตรงนี้นะครับ แล้วก็ mark ตรงนี้นะครับโอเคนะครับก็ทำการล็อกน็อตได้เลย ทำการล็อกน็อตได้เลยนะครับน็อตตัวนี้ อย่าลืมนะครับ ก่อนจะทำการคล้องโซ่ให้ถอดชุดกลไกดอนโซ่ออกให้หมดครับ แบบนี้คือ ตรงครับ mark ตรงครับ mark แกนไฟตรงลูกสูบขึ้นสูงสุด mark cam ก็ตรงนะครับ mark cam ตรงนี้ตรงติ่งตัวนี้ชี้ไปข้างหน้าจบเลยนะครับ จะเป็นเบอร์12นะครับตรงนี้ใครจะใช้บล็อกลมยิงอะไรก็ได้นะครับผมจะ ไปยิงทีหลังครับ ก่อนที่ผมจะไปยิงผมก็จะใส่ชุดดันโซ่ไปเลย ผมจะล็อกไปก่อน มันใช้เบอร์12ครับ ก็จบแล้วครับหลังจากที่ล็อกตรงนี้เนี่ยเสร็จแล้วก็เช็คนะครับ เช็ค mark ตรงนี้แล้วก็เช็ค mark ตรงนี้เท่ากันไหม เท่ากันกับฝาสูบตรงนี้นะครับก็ทำการใส่ ชุดกลไก ตัวดันโซ่ให้อะไรให้เรียบร้อยแล้วก็เสร็จแล้วก็ไล่น้ำมันตรงแกนเกียร์เบอร์10ตรงนี้นะครับเป็นอันจบพิธีนะครับเอาละครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ